วันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของชีวิตอีกวันหนึ่งค่ะ ที่ได้มาร่วมบุญใหญ่ขนาดนี้นะคะเท่ากับชีวิตนี้เกิดมาคุ้มค่าที่สุดแล้วค่ะ ที่ได้สั่งสมบารมีเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน วันนี้เป็นวันที่บอกเลยว่าเป็นวันที่มีความสุขน้ำตาไหลไม่หยุดเลยค่ะ ตั้งแต่วินาทีแรกยันวินาทีนี้ ได้เห็นผ้ากาสาวพัสแล้วก็ปลื้มปิติค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ สักครั้งหนึ่งถ้าเราได้เกิดเป็นผู้ชาย เราก็น่าจะมีความสุขยิ่งกว่านี้ นี่ขนาดเกิดเป็นผู้หญิงยัง ความซาบซึ้งใจยังได้ขนาดนี้ ภาพในวันนี้เป็นความงดงามที่หาดูได้ยากค่ะ เป็นอีกสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นได้ยากนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ที่เราได้มาร่วมในพิธีนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ได้มีบรรยากาศแบบนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ที่เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทย เป็นเป็นสิ่งที่ปลื้มใจที่สามารถจัดขึ้นได้ในประเทศไทยเป็นแห่งเดียวที่ เกิดความอัศจรรย์เกิดขึ้นณผืนแผ่นดินนี้ แล้วก็หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งที่เราจะได้มีมาเจอสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะมีเกิดขึ้นที่นี่รู้สึกว่าโชคดีที่สุดค่ะ ที่เกิดมาเป็นชาวพุทธศาสนา และก็มาได้ สั่งสมบารมีในประเทศไทยของเรา ไม่ต้องไปไกลถึง ขอบฟ้า แค่อยู่ประเทศไทยนี่ก็สามารถมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นได้ มันสุดยอดที่สุดละค่ะ
วันนี้เอ่อเราได้มาต้อนรับพระธรรมยาตรานะคะ เป็นอนุสรณ์สถานแห่งที่เจ็ดคือวัดพระธรรมกาย ซึ่งเป็นวัดที่เผยแผ่วิชาธรรมกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ท่านได้ไปค้นพบกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไปทั่วทั้งโลกเลย ก็สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่สำคัญมากและจะสำคัญตลอดไปอีกในอนาคตการเบื้องหน้า เพราะว่าพระมหาธรรมกายเจดีย์ของเรา เราสร้างเอาไว้เพื่อให้ชนนั้นชนรุ่นหลังแม้หากว่าเราเนี่ยได้ละโลกนี้ไปแล้ว เราก็ยังได้บุญนี้อยู่ และนอกจากบุญยสถานต่างๆที่อยู่ในอนุสรณ์สถานแห่งที่เจ็ดอันนี้เรายังมีบุญที่จะตามติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติอีกค่ะ และทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้เป็นเพราะความกตัญญูคือรู้คุณและกตเวทิตาคือประกาศคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ท่านได้มีความรักและมีความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อมหาปูชนียาจารย์เป็นอย่างยิ่ง สิ่งต่างๆที่หลวงพ่อได้ทำนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อตัวท่านเองเลย หากพวกเราเนี่ยได้ทำการคิดให้ลึกซึ้งแล้ว จะรู้ว่าไม่มีใครเลยค่ะที่อยากต้องทำสิ่งต่างๆที่ยากเย็นขนาดนี้ ถ้าหากว่าไม่ได้มีคุณธรรมอันสูงส่ง หรือมีความกตัญญูกตเวทีที่มากพอ ก็คงไม่สามารถจะเกิดสิ่งต่างๆ ทั้งบุญยสถานและบุญมากมายที่เราได้ทำจนถึงทุกวันนี้ค่ะ คือคิดว่าสิ่งต่างๆที่หลวงพ่อได้ทำ หลวงปู่ได้ทำ คุณยายได้ทำ ที่เป็นบุญเป็นบารมีทั้งหลายน่ะ มีจำนวนมากมายมหาศาล ยิ่งกว่าคำว่าสาธุที่เราพูดออกไปเพียงแค่ไม่กี่คำในการนั่งรับพระธรรมยาตราในครั้งนี้ค่ะ เราพูดไปทั้งชาติคำว่าสาธุยังไม่หมดบุญที่ท่านเคยทำมาตลอด ตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกัปจนกระทั่งถึงชาติปัจจุบันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ได้มารับพระธรรมยาตรา นอกจากจะแสดงความกตัญญูต่อหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งทำให้เราได้บุญแล้วเนี่ย ยังทำให้เราเนี่ยสามารถได้บุญเพิ่มกว่านั้นอีกนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะคิดไปว่าเรามาสาธุเพื่อที่จะ อนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลวงพ่อธรรมชโย และมหาปูชนียาจารย์วิชาธรรมกายของเราทุกท่านค่ะ ยังไม่พอนะคะ พระทุกๆท่านที่มาบวชในที่นี้หนึ่งรูปมีบุญนานไปกี่อสงไขยกับ พวกเราก็ได้บุญกับท่านไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นบุญนี้ไม่ใช่บุญเล็กบุญน้อยเลยค่ะ ที่หลวงพ่อพูดนั้นน่ะ ถ้าหากเราตองตามดีๆแล้วจะเห็นว่า มันคงจะเยอะมากจริงๆอะค่ะ ไม่งั้นท่านคงไม่ให้ลูกมานั่งตากแดด จนถึงปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วค่ะ ก็ขอให้พวกเราปลื้มในบุญกันทุกคนนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ